นี่ตัวมันโดดขึ้นมา
พ่อแม่พี่น้องจ๋า พามายามซ่อน ซ่อนอีหยังนี่ มีแต่บักหอยเด้นี่ เต็มบ่โล <laughs> เต็มเลย แค่ได้ลูก
ได้
พ่อแม่พี่น้องจ๋า ยกขึ้นดีๆ มีแต่ <laughs> หอย บ่มีปลาจักโต เอาไปใส่ไว้ไหมลูก ใส่หม่องเก่า ปิดฝา พวกเนี้ย หอยเชอรี่ <laughs> หอยขมก็มีเหรอวะ ปล่อยลงสาหล่นเมื่อนเนาะ อย่างน้อยนกปากห่างก็มากิน เอาไว้ให้นกปากห่างกิน พ่อว่าปล่อยลงรถเอาไว้ให้หนูกิน หอยขมมีแต่พี่ๆ ได้นี่จ้ะ หอยขมพี่ นั่นนะ เต็มบ่โลไปแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพี่ เอาไปใส่ไว้หม่องเก่าลูก นี่ หอยขมนี่ สุดยอดเลยนี่ พี่ ใส่ดีๆ ปลาบ่ลงซ้ำ แต่หอย ปุ้ยปุ้ย เบิ่งกันนะ มาลงอีหยังนะแม่นี่ ไปแม่ ใส่ลงไว้หม่องเก่านะ นี่ มานะมด พี่ค่ะ นี่ ไปออมแล้ว ฮ้อน เสื้อแขนยาวบ่ได้ใส่ เริ่มเสื้อแขนยาวมาเมินฮ้อน ขาว เบิ่งค่ะนี่
ใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้บ่
ใส่บ่เป็น
มาเมินมาใส่มองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเบิ่งวันนี้สิใส่มองได้บ่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่พามาใส่มองค่ะ บ่หว่านตึกแหก็ได้อยู่ค่ะ ก็เลยเอามองมาตุ่มใส่สั้นนี่สิเอาไปย่างเนาะค่ะ พุ่นพุ่นอ้อมทั้งพุ่นเด้อ พุ่นพุ่นอ้อมพุ่น ปลาเพิ่นบ่อนค่ะ แดด บ่เบี้ยบ่เบี้ย ปลาหน้าเนาะค่ะ กางมองไว้ก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวค่อยกู้เนาะ มาดูกันวันนี้สิได้หลายบ่ มาลุ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้จะได้บ่ ใส่มองค่ะ ทั้งว่านแหทั้งใส่มองทั้งสะดุ้ง เมื่อวานนี่เจ็บคิงว่าสั่นตึกสะดุ้ง กระท่อมน้อยนิชา กระท่อมน้อยคอยรักนิชา นี่นี่ เขากับปูสาดอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
ยกหัวจะถือ
<coughs> ได้ปลาดุกปลาค่อเลยค่ะ ถึงมอง <coughs> ใส่บอกเอา น้ำลึก เมื่ออย่าลงเลิกตายน้ำดอก ปลาดุกค่ะ อันผู้นี้ก็ลงน้ำ มือมันสิจมน้ำอยู่ดอกมือ อย่าไปบ่ายเด้อปลาดุกนั่นมือเลยปากมือ ฮ้อนเต้ อันนี้หมูค่ะ หมูลอยน้ำอันนี้ <laughs> อีแม่คือว่าสิมาขุดมัน อีแม่บ่มาขุดเอามัน คุณค่ะ ปลาเข็งตัวใหญ่นะนี่ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง ปลาเข็งกระตุก โอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นเต็มเลย ดุกดุกปลาเข็งมึงเนี่ย
ที่ปลาปลาปลาดุกตัวน่ะ
อย่าไปจับเด้อ มันสิปากมือ ปีกล้วยตัวนี้เหมือน เอาไปกินกับข้าวปุ้นตัวนี้ สาม สี่ เอาเลย เอาเลย ไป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  พี่ตัวนึงยกขึ้น ปลาค่อ ยกขึ้น ยกขึ้น นี่ ได้ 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 ได้
โซะโซะ
หลุด ปลาข้อปลาข้อ มีป่าอยู่บ่เนี่ยมัน มีป่าอยู่ พุ่นพุ่นตัวนึงถึกละ พุ่น เอาปลดมันปลาเค็งน้อย บ่เอา นะโอ้ มีอยู่สองตัว สามตัว มีป่าอยู่บ่มัน ไม่มี
หมกหอยเต็ม
บอกหอย
ไม่มี มีแต่หมกหอย มีรถเกินมีแต่หมกหอย แล้วหอยมันดีปานใด ปลากระปังปลากระปัง ปลา
มึงหมู
กระป๋องปลาไปไปนะนี่ปลากระป๋องปลากระป๋อง
โอ้ ปลาในไหนาดินบ่เบี้ยบ่เบี้ย
ปลากระป๋องปลากระป๋อง
พ่อแม่พี่น้องจ๋าบาท10บาท20บัดนี้เอานี่แห ตัวน้อยนี่สิปล่อยบัดนี้ค่ะนี่สิเลือกเอาแต่ตัวใหญ่เพิ่น นี่ ปลาดุก มึงเนี่ยค่ะ มันเป็นปลาดุกนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่คันนี้ เอามือดูเจ็บๆตัวนี้ เอ๊ะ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  เออ ตัวนั้นใหญ่ๆนี่ นี่สิเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ค่ะตัวน้อยบัดสิเมื่อพลานี้จังสิจับเพิ่นลงปล่อยเนาะค่ะคุ้มน้อยๆ จริงก็บ่อยากเอาไว้มันได้ดอกค่ะโดนช็อตเขาช็อต ตกลงไปละ พ่อแม่พี่น้องมือ ป่า มือ คนนะถึงแหได้ค่ะเมื่อกี้นี่ อย่าจับเด้ออย่าจับเด้อมันสิปักมือ ถือบาดเดียวได้นี่ค่ะ ปลาดุกนาคุณนะเป็นห้อง กอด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 ค่ะวะ
ไปเด้อ น้อยลุง
ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ค่ะแต่คนไม่ใหญ่ โอเค โอเค ปลด
ถึงไปแล้วเนาะ
เช็ด
ของมา
ของไปของไปของไปเหมือนเอาของ
ดีนะ ปลากระเดือดพูดหลายเลยปะ
ปลาตัวนี้ประมาณครึ่งโลได้ค่ะปลาคอตัวนี้